นิทานเด็กเลี้ยงแกะ สำนักพิมพ์โลกหนังสือ เด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่งมีนิสัยคึกคะนองชอบพูดโกหก วันหนึ่ง เขานึกสนุกจึงแกล้งตะโกนบอกชาวบ้านว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ามากินแกะ ช่วยด้วย ชาวบ้านได้ยินก็พากันตกใจ จึงรีบคว้าอาวุธไปช่วยไล่หมาป่า แต่พอมาถึง กลับไม่เห็นหมาป่าเลยสักตัว มีเพียงเด็กเลี้ยงแกะยืนหัวเราะชอบใจที่หลอกผู้ใหญ่ได้สำเร็จ ต่อมาวันหนึ่งขณะที่เด็กเลี้ยงแกะกำลังเฝ้าฝูงแกะอยู่นั้น หมาป่าฝูงหนึ่งก็วิ่งกรูเข้า